นี่ครับ ฝีมือมื้อนี้ครับ ฝีมือนายพรานลี่กับนายพรานหน่องครับ <laughs> ควงแหขึ้นมาใส่กะละมังครับ เพิ่นว่าให้แอมเอาขึ้นมาปิ้งถ่าว่าซั่น เออครับ ยังอยู่ในหนองกันอยู่ครับ เดี๋ยวแอมปิ้งปลาถ่าน้องครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ อ้ายครับ คือเก่าครับ ปิ้งปลาครับ พุ้นน่ะ เหลือปิ้งนี่นี่ครับ <laughs> กินบ่เบิด เพิ่นว่าหลายคนครับ <laughs> ทำเลคือเก่าหม่องเก่าครับ ห้วยคดครับ <laughs> นี่ห้วยคดบ้านแอมครับ มีหม่องเดียวเท่านี้ครับ กินเบิดปีเบิดซาดพี่น้อง กินจั่งใดก็บ่เบิด นี่ครับ หัวหน้าน้องเพิ่นจัดการแล้ว ปิ้งวะ อุ้ย ปิ้งทาเกลือครับนี่ อันนี้ นี่ครับ ถ่านนี่บ่ต้องห่วงครับ เตาถ่านอยู่นี่ฮะ นี่พี่น้อง โอ้ย ตาขาวแล้วครับ โอ้ย บุ้ย สีงามขนาดน้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนครับ นี่ครับ บ้านนายแอมเอิ้นตาขาวถือว่าใช้ได้ครับ พริกรอบเดียวได้เลยครับ พอเลย คัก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  ปลาห้วยลามเนาะน้องเนาะ นี่ อุ้ย งามขนาดน้องพุ้นน่ะ นี่ครับ สีงามบ่พี่น้อง อ๋อ โอ้ นี่ครับ ความแซ่บความฮาครับ อยู่นำกันครับ วิถีชีวิตบ้านนาเฮาครับ ง่ายๆ ครับ อุ้ย นี่ครับ โอ้ย พริกบาดเดียวพอเนาะน้องเนาะ
พอ พอ
พอมาซะ ตาขาวพอครับ บ้านแอม กินจังซี่ครับ วิถีชีวิตบ้านแอมครับ โอ้ย ฮ้อนแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ต้นไม้ครับ ขนาดแป๊บเดียวนึง พอลี่ว่าเอาเคียงมาบ่ได้กินเฮาว่าซั่น โอ้แม่นอย่างนี้ครับ พากันขึ้นจากหนองมาหิ้วข้าวครับพี่น้อง นี่ครับ รอกินนำกันครับบัดนี้ โอ้ย พอลี่เอาไปตองอ่ะ ครับ เตรียมวงแล้วครับท่านนะ โอ้ย คักหลายครับพี่น้อง พอลี่ว่าบ่ทันใจกูเลยที่นี่ว่าซั่นพุ้นนะครับ <laughs> ว่าพอหัดฮาดนี่อยากเอาขึ้นจานแล้วเด้เพิ่น มันขนาดว่าซั่น ใกล้สิสุกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มีแต่บักใหญ่ครับ นี่ครับ ทางเทิงครับ คือเก่าครับ <laughs> ขาดบ่ได้ครับ ส้มผักกับตำบักหุ่งครับ
วิดีโอแล้วบินไป
พอลี่ว่าตาขาวแล้วบักนี้ว่าซั่น <laughs> ขี้ขลาดขนาดตัวนี้ครับ ได้ตัวเดียว <laughs> เออ เอามาก่อนเลยเหรอ โอ้ย เพิ่นว่าเอามาซะก่อนเด้อว่าซั่น นี่ครับ ได้กับแกล้มแล้วครับ ตัวแรก <laughs> พอลี่มันสุกแล้วว่าซั่น มาเลยครับ เอาตัวแซ่บๆ ขึ้นมาก่อนเพิ่นว่า อ้าย แซ่บคักขนาดพี่น้อง มา น้องๆ เทเอาใส่นี่เลย เทเนาะ เท โอ้ ขอบคุณครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับ จวดๆ ครับ
เดี๋ยวพูดเลย
พอลี่บ่นะ ตัวบักเอฟเลยครับ
อันนี้บ่เป็นหยังเลย
โอ้ยครับ รีบมากิน กินตัวไฮโซดู ครับ โซโจโจะครับ โอ้ย ห่อเมี่ยงครับ โอ้ย สุดยอดยอด นี่ครับ โอ้ย เข้ากับบรรยากาศครับ โอุ้ย ขี้ขมๆ พี่น้องนะครับ โอ้ ฮ้อนๆ ครับ มันปลายามนี้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวดิ เอาขี้ก่อน คักขนาดวะ นี่นะครับ ขี้อ้ายแอ๋มครับ ฮ้อนๆๆ กินทีเด็ดครับ ห่อกับตำบักหุ่งครับ เรื่องเผ็ดนี่บ่ต้องห่วงครับ โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับ พอลี่ว่าพอแล้ว พอแล้ว เฮามื้อนี้ว่าซั่น โอ้ย สุดยอดครับ
มันจะช่วยเลย
แต่อู้ย ปลามันว่ะ สุดยอด สุดยอดครับ โอ้ กินข้าวป่าแซ่บอีหลีพี่น้อง บรรยากาศอ้ายแอ๋มคือเก่าครับ หัวหน้าน้องเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ <laughs> ครับ หนองคดครับ <laughs> จักไปไผตั้ง พอลี่ว่าตั้งชื่อให้กูได้เด้อ ห้วยกูว่าจะห้วยคดเลยนะ <laughs> กำนันเนาะตั้งให้เนาะ ห้วยคดเราว่า เอาครับ ความสุขสนุกสนานครับ มื้อนี้ครับ นี่ครับ อ้ายแอ๋มครับ กินข้าวทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ตำบักหุ่งปิ้งปลาครับ นี่ครับ
มันหยุดแล้ว
สุดยอดครับ แซ่บๆ นำอ้ายแอ๋มคือเก่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ